ใส่เนย ปลาแซลมอน มีปลาสีขาว1ชิ้น เครื่องปรุงปลาสำเร็จรูป กลับด้าน ใส่ไข่ลงไป ทาไข่ให้ทั่ว เกล็ดขนมปัง เดี๋ยวเราจะไปเข้าเตาอบ 180 องศา 20 นาที 20-30 นาที ตับปะเจอเม็ดเล็กๆมีรสเปรี้ยว อโรมานิดหน่อย อันนี้จะทำจากหอมกระเทียม แล้วก็ ขึ้นช่ายหัวของขึ้นช่าย หัวของเซลเดอรี่ เซลเดอรี่ของฝรั่ง งานิดหน่อย พร้อมแล้วก็ไปเข้าเตาอบที่ 180 องศา 20-30 นาที ผักชีฝรั่ง เพอร์สเลย์ อร่อยหอมน่ากิน กระเดียวกินกับฟริตกับผักโขมอบชีส กำลังทอดเฟรนช์ฟรายอยู่ ทอดเฟรนช์ฟรายเสียงดัง